ทะเบียนรถพระราชินีทรงขับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสมพร Channel สื่ออิสระ ในหลวงพระราชินีทรงขับรถยนต์พระที่นั่งด้วยพระองค์เอง ไปยังศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สิบสอง ธันวาคม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จเป็นการส่วนพระองค์ไปยังศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขน กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด มหาดเล็ก พระราชวัลลภรักษาพระองค์ เขตบางเขน ทอดพระเนตรการฝึกปฏิบัติและดูงานศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บางเขน โครงการค่ายผู้นำเยาวชนจิตอาสา หลักสูตรการฝึกปฏิบัติและดูงานเศรษฐกิจพอเพียงของนักเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายรุ่นที่หนึ่ง โดยมีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาทั่วประเทศเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยในการเสด็จพระราชดำเนินมายังศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ นั้น ทรงพระราพระราชินีทรงขับรถยนต์มาด้วยพระองค์เอง มีนายหลวงนั่งมาด้วย เลขทะเบียน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากแอด